สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับวันนี้จะพามาดูคันนี้นะครับเป็น Toyota Mighty X หัวเดียวคันนี้นะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันให้ชมกันแบบละเอียดนะตามสไตล์ช่องช่างบินรถมือสองอีกแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะเวลาที่มีรถเข้ามาใหม่แบบนี้จะได้ทันนะรถกระบะราคาหลักหมื่นนะครับคันนี้ Mighty X ปี 40 นะครับ โอเคเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่าไปครับ มาเดี๋ยวมาดูคร่าวๆกันสักหน่อยนะครับสำหรับ Toyota Mighty X กระบะหัวเดียวคันนี้นะครับ ทะเบียนบต224จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบต224จังหวัดเพชรบูรณ์นะ สีเดิมๆนะครับบต224จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ภาษี67นะครับ มาดูรายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยนะครับว่าคันนี้เป็นรถปีไหนนะ ก็คันนี้วันจดทะเบียนนะครับวันที่ 11 เมษายน 2540 เป็นรถปี 40 เลยนะครับ เครื่อง 2,500 ดีเซลนะครับคันนี้ 2L นะ NL LN 85 นะครับ สีเทานะครับสีตรงเล่มนะ สีบางๆนะครับ รถเจ้าของก็ใช้งานอยู่นะเดี๋ยวเจ้าของก็จะพาไปขับขี่ด้วยนะ มา อันนี้ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับด้านหน้านี่จะมี รอยนิดนึง นะครับนี่มีรอยนิดนึงแต่คือไม่พ้นนะครับช่างบินก็จะชี้ให้เห็นอยู่แล้วนะครับ นะ สีนี่ดีนะสีบางๆนะครับคันนี้ เราใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่นะ ล้อ กระทะนะครับ ยาง สี ดูการใช้งานกระจกดีครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับ กระบะหลังนี้เป็น แอโร่นะครับแอโร่ไลเนอร์นะก็มี เหล็ก นะครับ ของเขานะนี่ไม่ได้ให้นะอันนี้ก็คือของเจ้าของเขานะ เดี๋ยวผมขอดูเช็ดสีด้านล่างหน่อยดีกว่า มาดูใต้ท้องสักหน่อยนะครับก็มีคันนี้มียางอะไหล่ด้วยนะ รถบ้านๆเดิมๆนะรถบ้านแท้ที่เขาใช้งานอยู่เลยนะ FC นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูภายในหน่อย ดูมานะครับ กระจกมือหมุนนะคันนี้นะ ยังไม่เป็นตัวพัดนะครับ เป็นปี 40เอียงแขน เลขไมล์ 409,587 นะครับ ไมล์ขึ้นวัดรอบขึ้นปกตินะคันนี้ เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงกันสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวกุญแจมานะครับนี่นะ ไวนะคันนี้ โอ้ติดเลยติดง่ายด้วยนะครับ ติดง่ายด้วยครับ โอเคเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมให้เจ้าของเข้ามาขับขี่แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายเนาะ โอเค โอเค ครับ วัดรอบขึ้นนะครับไมล์ก็ขึ้นปกตินะ ไมล์ขึ้นปกติครับ รถบ้านๆเดิมๆนะครับคันนี้เขาใช้งานอยู่นะ เกียร์ก็เข้าได้นะครับไม่หลุดไม่หลวมนะครับ ก็ สไตล์วัยรุ่นนะคันนี้นะครับก็เจ้าของก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ มีปัญหาครับ ภาษี2567นะครับ โอนได้ไม่มีปัญหานะครับสามารถมาทดลองขับขี่ได้นะจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะก็นัดกันมาเจอที่หนองบัวแก้วได้นะครับจะมาดูรถอะไรก็นี่นะครับไฟเลี้ยวต่างๆใช้งานได้ไม่มีปัญหา อันนี้พวงมาลัยธรรมดาหรือว่า power ธรรมดาแต่มันเบานะมันไม่ได้หนักเนาะ ว่ารถมันเบาๆครับรถมันเล็กนะครับการใช้งานก็ ปกตินะครับ มาถ่ายกับเจ้าของรถเขาเลยนะคันนี้ เดี๋ยวผมขอไปจอดดูด้านหน้านะครับจะไปดูเครื่องยนต์นะ ก็ผมก็นั่งมาก็ไม่มีปัญหาครับวันนี้ กระจกมือหมุนครับก็ใช้งานได้ ใช้งานได้ โอเคเดี๋ยวไปจอดดูด้านหน้าดูเครื่องยนต์ ครับ ก็สำหรับคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 75,000 บาทนะ 75,000 บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาต่อรองราคาได้นะ เบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ ใครสนใจสามารถโทรมาพูดคุยกันได้นะ เดี๋ยวผมนะครับจะไปอ่านคอมเมนต์นะอยากดูคันไหนเพิ่มเติมต่อจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ